พระเอกดังสารภาพชอบนางเอกรุ่นพี่คนนี้ที่สุด ทำงานด้วยแฮปปี้มาก โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปีแล้วล่ะค่ะ สำหรับพระเอกนิววงศกร ปรมัตถากร พระเอกชื่อดังมากฝีมือ ที่เล่นละครกับนางเอกดังตัวท็อปมาแล้วหลายคน ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจผ่านรายการแย่งซีน โดยได้เปิดใจถึงเรื่องราวในวงการบันเทิง และบางช่วงบางตอน ที่สารภาพตรงๆว่ามีนางเอกคนไหนไหมที่ชอบมากที่สุด โดยเขาบอกว่า คือพี่นุ่นวรนุชตอนนั้นเขาเป็นนุ่นวรนุชแล้ว แต่ผมเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีใครรู้จัก เขามานั่งรอเราตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 และเขาไม่เคยว่าไม่เคยบ่น ไม่เคยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวภาระ หรือตัวปัญหา เขาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และทำงานด้วยแล้วมีความสุขมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นความประทับใจของหนุ่มนิวต่อนุ่นวรนุชนะคะเนี่ย สมแล้วล่ะค่ะที่นุ่นวรนุชเป็นนางเอกที่ใครๆก็อยากจะร่วมงานด้วยจริงๆค่ะ